สวัสดีครับผมเอกครับในวันสบายๆแบบนี้ครับเราก็มาดูที่ดินกันดีกว่านะครับวันนี้ผมพามาดูครับที่ดินครับพิกัดอยู่ที่สนามกอล์ฟนอร์เทิร์นนะครับรังสิตเรานี่เองนะครับก็จากที่ดินแปลงนี้ครับก็อยู่ติดกับคลองระพีพัฒน์เรานี่เองนะครับอยู่ใกล้ๆกับคลองสามคลองสี่เรานี่เองครับส่วนด้านหน้าก็จะเป็นถนนพหลโยธินออกวังน้อยสระบุรีได้ครับที่ดินแปลงนี้ครับผมพามาดูก็เป็นแปลงที่ดินในขนาดสนามกอล์ฟขนาดสองร้อยสามสิบเอ็ดตารางวานะครับแปลงนี้ครับก็ข้อดีของแปลงนี้ก็คือว่า ถนนคอนกรีตเรามีแล้วคูระบายเรามีแล้วไฟฟ้าประปาที่นี่ค่อนข้างจะพร้อมครับท่านใดที่อยากจะปลูกบ้านแปลงนี้สามารถทำได้เลยนะครับเพราะว่า ในเรื่องของดินก็พร้อมแล้วไม่ต้องปรับถมแล้วนะครับส่วนใหญ่นะที่ดินบางที่เนี่ยอาจจะต้องปรับถมแต่ที่นี่ไม่จำเป็นแล้วนะครับเพราะว่าที่ดินเนี่ยสูงกว่าถนนซะด้วยซ้ำเห็นไหมครับสูงกว่าฟุตบาทอีกถ้าท่านใดอยากจะปลูกบ้านสามารถทำได้เลยสิ่งหนึ่งที่บรรยากาศของสนามกอล์ฟให้ได้ก็คือความร่มรื่นนะครับความสงบสบายแล้วก็มั่นใจได้ว่าไม่มีสารพิษแน่นอนเพราะที่นี่ต้นไม้ใหญ่เยอะมาก อ่าแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดของการที่จะหาที่ดินและจะสร้างบ้านนะครับก็ต้องบอกกันเลยว่าท่านใดที่มีคุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยเนี่ยที่แปลงนี้สามารถให้ความปลอดภัยกับคนที่คุณรักได้ให้ความปลอดภัยกับครอบครัวคุณได้ผมพามาดูที่ดินครับก็ที่ดินครับแปลงนี้ก็ปรับถมไว้เกือบยี่สิบปีแล้วนะครับค่อนข้างจะแน่นปึกเลยเห็นไหมครับนี่ครับที่ดินครับแล้วก็ปกติต้นหญ้าจะเยอะแต่ตอนนี้เราให้ให้เคลียร์ไปหมดแล้วนะครับให้แมคโครเคลียร์ไปแล้วนะครับที่ดินก็สามารถที่จะปลูกต้นไม้ได้เลยปลูกสร้างบ้านได้เลยพามาทางนี้ดีกว่าครับ ทางนี้จะเข้าได้ง่ายกว่าเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนก็อาจจะเข้าปูพื้นที่เนี่ยลำบากหน่อยนะครับอันนี้เป็นคูระบายน้ำเห็นไหมครับ สำคัญมากนะครับที่ดินบางพื้นที่เนี่ยราคาถูกจริงแต่ไม่มีคูระบายน้ำเนี่ยถือว่าพลาดเลยครับเพราะว่า น้ำไม่มีทางออกพามาดูด้านในครับก็ข้อดีของแปลงนี้ครับด้วยเป็นความที่เป็นแปลงขนาดเล็กนะครับสองร้อยสามสิบตารางวาซึ่งพอเหมาะพอดีกับการสร้างบ้าน ไม่ใหญ่มากทำสวยก็ไม่เหนื่อยบ้านหลังก็ขนาดกระทัดรัดพอดีครอบครัวอยู่ประมาณ สามถึงสี่ คนนี่ถือว่าสวยมาก อ่าก็เข้ามาดูด้านในนะครับค่อยๆนะครับตามผมมาเลยครับ ก็ความลึกได้อยู่นะครับนี่ครับความลึกด้านนี้ครับด้านหน้านี่กว้าง สิบเจ็ดจุดสองห้า เมตรนะครับก็ ทำให้สามารถเข้าออกได้อย่างสะดวกที่ดินแปลงนี้ก็ถือว่า เนื้อดินอุดมสมบูรณ์มากครับท่านใดที่ชอบปลูกต้นไม้ทำเกษตรปลูกบ้านบ้านสวนเกษตรปลูกต้นไม้เล็กต้นไม้ใหญ่ที่ดินแปลงนี้ผมว่าเหมาะครับดูครับนี่ให้ดูดินก่อน ดินแบบดินร่วนมาก อ่ะปลูกอะไรก็สวยครับแบบนี้ครับก็ท่านใดที่ชอบทุเรียนมังคุดละมุดลำไยนี่สามารถปลูกได้เลยผมพาเข้ามาดูนะครับมาด้านนี้ด้านนี้ อ่าเข้ามาเลยครับตามมาเลย ก็ด้านหลังครับก็จะมีแปลงน้ำนะครับอยู่ที่ด้านหลังนะครับก็จะเป็นร่องน้ำขนาดกว้างเกือบสิบเมตรนะครับ เดินได้ไหมครับเข้ามาเลย ตามเข้ามาเลยตึ๊ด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 อย่าตามรอยมาเลยนั่นแหละ อืม ก็ช่วงนี้ฝนตกก็อาจจะเดินยากนิดนึงครับแต่ในช่วงหน้าแล้งเนี่ย ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรเท่าไหร่นะครับมาเลยครับ ได้ไหนๆก็มาแล้วอยากจะพามาดูที่ท้ายแปลง มาเดินมา อ่า อ่าค่อยๆเดินมาเลยปึ๊บ อ่าไหนๆมาแล้วก็อยากจะพาเข้ามาดูที่ท้ายแปลงนะครับเพื่อให้ได้ชัดเจนกันไปเลยว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ยเหมาะไหมสำหรับสร้างบ้านข้อดีอย่างหนึ่งคือมีต้นไม้ใหญ่นะต้นกระถินนรงค์เห็นไหมครับ อ่าต้นนี้ครับเราก็เก็บเอาไว้นะครับ อ่า เห็นไหมครับ แต่ถ้าไม่ได้ใช้เราก็สามารถเอาออกให้ได้นะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยน่าเสียดายครับเพราะเอากว่าจะโตได้ขนาดนี้ใช้เวลาก็มาเกือบสิบปีนะครับที่เนี่ยต้นเนี่ยต้นไม้ใหญ่ส่วนใหญ่เราก็จะเก็บไว้ให้นะครับนี่ทางด้านท้ายแปลงก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่คือส่วนของท้ายแปลงก็จะมีคลองน้ำครับคลองน้ำขนาดใหญ่เลยนะครับเห็นไหมครับนู่น ประมาณสิบห้าเมตรความกว้างนะครับของคลองก็น้ำที่นี่ก็จะมาจากคลองระพีพัฒน์นะครับจะมีประตูระบายน้ำที่ยาวเข้ามาถึงที่เปิดน้ำเข้ามาในในคลองนี้คลองนี้เสร็จแล้วก็วนเข้าไปในสนามกอล์ฟนะครับสนามหญ้าส่วนใหญ่ในสนามกอล์ฟจะใช้น้ำจากที่นี่เพื่อเอาไปรดหญ้า อ่าครับก็ทำให้หญ้าที่เห็นสวยๆเนี่ยของสนามกอล์ฟเนี่ย มาน้ำมาจากที่นี่ทั้งนั้นเลยนี่ครับอ่าด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ มาเลยครับมามาดูใกล้ๆเลยครับนี่เห็นไหมน้ำใสปิ้งเลย ช่วงหน้าฝนแบบนี้น้ำก็จะเยอะหน่อยแต่สบายใจได้นะครับว่าน้ำที่นี่ไม่ได้ไม่เคยลดนะครับก็จะอยู่ระดับนี้ประมาณนี้ในช่วงหน้าแล้งก็จะลดกว่านี้สักหน่อยหนึ่ง อ่านี่คือบรรยากาศของที่ดินขอบเขตก็ตรงนู้นเลยครับ เห็นไหมครับขอบเขตจากตรงนั้นตรงสีส้มนี้ มาถึงตรงนี้ ทางด้านนี้เลยครับนี่จากจากท้ายแปลง เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับก็ เจ็ดจุดหนึ่ง กับ เจ็ดจุดสอง พื้นที่ขนาด สองร้อยสามสิบเอ็ด ตารางวาอยู่ติดกันครับท่านใดที่ชอบแปลงใหญ่ซื้อสองแปลงได้เลยนะครับพื้นที่ขนาดหนึ่งไร่กว่าๆแต่ท่านใดที่มีกำลังอยากได้แปลงใหญ่นะแต่กำลังไม่พอก็ เจ็ดจุดหนึ่ง หรือ เจ็ดจุดสอง ก็ได้พื้นที่ขนาด สองร้อยสามสิบเอ็ด ตารางวาเนี่ยก็พอเหมาะพอดีสำหรับปลูกบ้านนะครับก็อันนี้ผมถ่ายจากท้ายแปลงนะครับผมพามาดูนี่เป็นท้ายแปลงของ เจ็ดจุดหนึ่ง ครับอ่าก็บรรยากาศก็จะมีบ้านเพื่อนบ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับเห็นไหมครับตรงนู้นครับเขาก็จะทำระเบียงออกมาครับแล้วก็ไม่เป็นไรครับผมพามาดูทางด้านนี้เพื่อจะเดินง่ายหน่อย มาเลยครับนี่เป็นพื้นที่ของท้ายแปลงนะครับของ เจ็ดจุดหนึ่ง ครับซึ่งเป็นท้ายแปลงที่ขนาดพอเหมาะพอดีด้านหลังก็จะมีต้นไม้ใหญ่เยอะนะครับโอ้แปลงนี้ได้เปรียบครับเพราะว่ามีต้นไม้ใหญ่เยอะทำให้ร่มรื่นร่มเย็นและสงบแล้วก็สบายนี่มาดูเลยครับนี่คือท้ายแปลงนะครับที่ติดกับเลขน้ำ เห็นไหมครับก็เป็นคลองขนาดสิบห้าเมตรนะครับที่กว้างอยู่นะครับจากนี่ยาวไปจนสุดนู่นครับมีเพื่อนบ้านด้วยก็ สังเกตดูว่าเพื่อนบ้านก็ ทำระเบียงไว้สำหรับนั่งตกปลานะครับเก๋ไก๋สไลเดอร์มากครับก็แปลงนี้ครับอยู่ตรงนี้เลยต้นไม้ใหญ่ก็มีครับเป็นต้นกฐินณรงค์อายุประมาณสักสิบห้าปีได้นี่คือท้ายแปลงครับขอบเขตนะครับก็จากธงสีส้มด้านนี้ อ่ากล้องดูนะครับจากสีส้มด้านนี้ ครับอ่า ยาวไปจนสุดด้านนู้นความกว้างของท้ายแปลงอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบเอ่อ สิบเจ็ดจุดสองห้า เมตรนะครับ อ่าไปจนถึงธงด้านนู้นแต่ที่ข้อดีที่สุดก็คือบรรยากาศท้ายแปลงนี่ครับเหมาะมากครับที่สำหรับที่จะนั่ง สบายๆทำงานแล้วก็ อยู่บ้านอย่างมีความสุขครับนั่งตกปลาก็สามารถทำได้นะครับเพราะเนี่ยเหมือน คือบรรยากาศ ริมคลองเลยก็ว่าได้ครับแต่ข้อดีของแปลงนี้คือริมคลองเนี่ยน้ำที่นี่ไม่ได้เสียนะครับเป็นน้ำที่วน เข้าจากคลองระพีพัฒน์มาถึงหลังบ้านท่านแล้วก็วนออกไปที่สนามกอล์ฟสนามกอล์ฟดูดจากสนามกอล์ฟเข้าไปรดต้นหญ้าเพื่อเป็นการลดต้นทุนในค่าน้ำนะครับนี่เป็นน้ำที่วนเวียนมั่นใจได้ว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ยน้ำหลังด้านหลังเนี่ยมีตลอดแล้วก็ไม่เน่าไม่เสียครับเป็นน้ำที่ไหลเวียนถ่ายอยู่ตลอดนะครับบรรยากาศคล้ายๆอเมซอนเลยนะครับแต่ว่าเชื่อไหมว่าแค่เดินทางจากกรุงเทพมานิดเดียวก็ถึงแปลงนี้แล้วครับ เพราะว่าแปลงนี้เข้าออกได้หลายทางเข้าออกได้ทางพหลโยธินก็ได้คลองระพีพัฒน์ก็ได้จะออกหนองแคสระบุรีอยุธยา อ่างทองสุพรรณได้หมดเลยครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่บอกได้เลยว่าสามารถไปได้หลายทางจริงๆอ่าครับอ่าจะออกหนองเสือนครนายกเข้ากรุงเทพก็ขึ้นทางด่วนง่ายนิดเดียวอ่าไม่ว่าจะเป็น ทางด่วนบางนา ทางด่วนรังสิต แล้วก็อุดรรัตยาก็ไม่ไกลนะครับก็ถือว่าเป็นชัยภูมิที่ดีเหมาะสำหรับเดินทางเข้าออกได้สะดวกสบายแล้วท่านใดที่ชอบกีฬากอล์ฟชอบตีกอล์ฟบรรยากาศกอล์ฟ ก็ ขับรถแค่สามนาทีก็ถึง sport club สามารถที่จะไปตีกอล์ฟได้ตลอดนะครับจะเป็นบ้านพักตากอากาศก็ได้เป็นบ้านสวนเกษตรก็ได้ หรือจะทำเป็นธุรกิจก็ได้นะครับสามารถที่จะทำโกดังขนาดไม่ใหญ่มากได้ครับก็ท่านใดสนใจนะครับที่ดินแปลงนี้เนี่ยถือว่าเหมาะมากจะทำเป็นออฟฟิศก็ได้นะครับเพราะบรรยากาศแบบนี้เหมาะมากกับการทำงานจริงๆนะฮะก็ท่านใดที่สนใจนะครับโทรหาเอกได้เลยนะครับศูนย์ แปด แปด หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้าขอย้ำนะครับโปรโมชั่นพิเศษเนี่ยสำหรับท่านที่อยากจะมีเจ้าของที่ดินจริงๆนะครับท่านที่อยากจะได้เป็นเจ้าของที่โปรโมชั่นพิเศษของเราในเดือนนี้นะครับดาวห้าหมื่นผ่อนห้าปีไม่มีดอกเบี้ยครับย้ำนะครับดาวห้าหมื่นผ่อนห้าปีไม่มีดอกเบี้ยจริงๆครับท่านใดที่สนใจรีบโทรมาเลยนะครับโทรหาเอกได้เลยครับสวัสดีครับ